อ๋อเนี่ยสะพานมรณะที่ว่าเอาเชลยศึก เชลยสงครามมาทำอะ ทหารญี่ปุ่นเอาจับเชลยพวกฝรั่งมา
เขาบอกว่าเอา เอามือไปแตะอันนี้ แต่แตะไม่ได้อะ
แต่ไม่ถึง
ไม่ถึงแขนกันสั้น ห้องแอร์เขาจะแตะไม่ได้อยู่ห้องเดียว เพราะว่ามันมีกระจกจะเปิดไม่ได้ แล้วเราก็เป็นคนนั่งอยู่ห้องแอร์ซะด้วยสิ